สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเรียนกับครูแจงแล้วนะคะ เราจะเรียนออนไลน์นะคะ วิชาอะไรคะ วิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นอนุบาลปีที่สามกันนะคะ วันนี้พี่ๆอนุบาลสามจะมาเรียนเรื่อง ประโยคสนทนาภาษาอังกฤษนะคะกับคุณครูแจง คุณครูจีราพรสิงห์จันทึกนะคะ เด็กๆค่ะ ในช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองของเรานะคะ ก็ยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ เราก็ต้องมาเรียนออนไลน์แบบนี้กันก่อนนะคะ เพื่อที่เป็นการทบทวนบทเรียนนะคะไปก่อน แล้วก็พอเปิดเทอมมา เราก็จะมาเรียนกันที่ชั้นเรียนของเรา ในช่วงนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้ปกครองช่วยน้องๆนะคะ ดูแล แล้วก็เรื่องการเรียนนะคะ การ ทบทวนไปพร้อมกับคุณครูแจงนะคะ อันไหนที่ไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูหลายๆรอบนะคะ แล้วก็จะมีหลายๆ อี พี เลยค่ะ ที่คุณครูแจงได้ลงไปนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไป เรียนรู้ แล้วก็ฝึกพูดฝึกอ่านนะคะ ไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนค่ะ คราวนี้เราจะ ไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะมาสนทนาอะไรกันบ้างนะคะ เกี่ยวกับอะไรไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ เรื่องผลไม้นะคะ ว่าเด็กๆชอบทานอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยจ้า ค่ะ เด็กๆสามารถบอกได้นะคะ ว่าเด็กๆชอบอะไร ผลไม้อะไรนะคะ พูดตามครูแจงนะคะ ตามรูปภาพนี้เป็นรูปอะไรคะ Mango มะม่วง I like mango I like mango ฉันชอบมะม่วง เด็กๆสามารถบอกคุณแม่ได้นะคะ I like mango ฉันชอบมะม่วง I like watermelon I like watermelon ฉันชอบแตงโม I like pineapple I like pineapple ฉันชอบสับปะรดนะคะ ฉันชอบสับปะรด I like melon I like melon ฉันชอบแตงไทย I like apple I like apple ฉันชอบแอปเปิล ฉันชอบแอปเปิล แอปเปิลสีอะไรคะ สีแดง อร่อยหวานกรอบ I like apple ต่อไปนะคะ I like strawberry I like strawberry ฉันชอบสตรอเบอรี่ ฉันชอบสตรอเบอรี่ ค่ะ รสชาติดีหวานเปรี้ยวค่ะ I like orange. I like orange. ฉันชอบส้ม ฉันชอบส้ม ส้มมีวิตามินนะคะ ทานแล้วดีต่อสุขภาพค่ะ I like avocado. I like avocado. ฉันชอบอะโวคาโด ฉันชอบอะโวคาโด กินแล้วผลไม้ชนิดนี้มีประโยชน์เช่นกันค่ะ I like peach. I like peach. ฉันชอบลูกพีช ฉันชอบลูกพีช I like papaya. I like papaya. ฉันชอบมะละกอ ฉันชอบมะละกอ มะละกอนะคะ สามารถไปทำอะไรได้คะ ตำส้มนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ หรือจะทานแบบสุกๆก็ได้นะคะ ก็ช่วยในการขับถ่ายได้ค่ะ I like banana. I like banana. ฉันชอบกินกล้วย ฉันชอบกินกล้วยนะคะ กล้วยก็มีประโยชน์นะคะ ช่วยในการขับถ่ายได้เช่นกันค่ะ I like durian. I like durian. ฉันชอบทุเรียน ฉันชอบทุเรียน I like grape. I like grape. ฉันชอบองุ่น ฉันชอบองุ่น I like cherry. I like cherry. ฉันชอบเชอร์รี่ ฉันชอบเชอร์รี่ I like kiwi. I like kiwi. ฉันชอบกีวี ฉันชอบกีวี I like rose apple. I like rose apple. ฉันชอบชมพู่ ฉันชอบชมพู่ อ่า เด็กๆ ผลไม้หลากหลายเลยนะคะ ที่เด็กๆชอบทานนะคะ เราก็ย้อนกลับไปตั้งแต่แรกนะคะ ว่าเด็กๆชอบอะไรนะคะ ถ้าชอบผลไม้สิ่งไหนก็หัดพูดสิ่งนั้นเยอะๆนะคะ เช่น I like banana. I like apple. I like orange. I like watermelon นะคะ เด็กๆก็สามารถย้อนกลับนะคะ ไปทบทวนฝึกพูดบ่อยๆนะคะ แล้วก็จะเกิดความคุ้นเคยนะคะ คุ้นชิน และก็จะจำจะจำชื่อผลไม้ชนิดนั้นๆได้นะคะ เวลาที่ไปตลาดก็จะบอกคุณแม่ว่า คุณแม่ I like banana อ่า คุณแม่ก็จะซื้อ banana ให้ อะไรคะ กล้วยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆก็ทบทวนนะคะ ใน อี พี นี้ฝึกพูดชื่อผลไม้นะคะ แล้วก็ เปิดเทอมมาก็มาเรียนกับคุณครูแจงอีกนะคะและคุณครูแจงจะนำผลไม้นะคะมาให้ทานกันค่ะวันนี้นะคะครูแจงต้องไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย